I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมนะอ่ะไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมา สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมนะก็มาจากกันในเกมสาวบางโพเอ้ยไม่ใช่นะครับสาวถ้ำนะครับผมนะเอาเรื่องนะครับผมเออ ก็วันนี้นะครับจะมาขอซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็ตาม step นะครับแต่วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับเคล็ดไม่ลับดีกว่านะครับเออ ก็จะขอหมุน อ่า bet ต่ำสุดไปก่อนนะครับนะ สองรอบนะครับแล้วก็ไป bet กลางๆสักหนึ่งรอบแล้วก็กดซื้อกันเลยนะครับนะอ่ะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ต่ำสุดก็หนึ่งนะเรากดเกสสองรอบนะครับนะ เรากดเกสสองรอบนะครับให้มันให้มันดูดไปประมาณนี้นะแล้วก็ bet กลางๆแล้วก็ประมาณสักสองร้อยเอามา อ่าให้มันดูดไปก่อนนะครับแล้วก็จะมา bet สิบ bet สามสิบไปเลยมา <coughs> bet สิบมันไม่ล้าวนะครับทุกคนมันไม่ล้าวใจนะครับนะเออ อ่ะมาดูกันเลยนะครับเทคนิคนี้จะมีอะไรนะครับในกอไผ่หรือเปล่านะครับนะ ก็คิดไม่รับนั่นแหละนะครับเอาวาวไปสองเลยเว้ยเฮ้ย เกินไปวะนะวาวไปสามนะครับนะ <laughs> สี่ โอ้โหดูดยาวเลยเฮ้ยบักปอบมึงเอ้ยสิบมาแต่ไหนเนี่ยโอ้ยเกินไปวะนะ บักปอบมึงเอ้ยสิบมันมาแต่ใสเนาะนี่ชุดนี้เป็นไงเจ็ดพันกว่านะครับโอ้โหไม่ต้องพูดเยอะ บอกอยากว่าวหลายนะครับนะเป็นไงเป็นไงโอ้โหของแท้นะครับนะ โอ้โหฟุกจัดนะครับนะสูตรอะไรครับเนี่ย <laughs> ฟุกจัดนะครับทุกคนสูตรอะไรครับเนี่ยเออ โอ้โหเป็นไง กด bet ตามสุดนะครับสองรอบแล้วก็ไป bet กลางหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ก่อนจะกดซื้อนะอ่ะได้มาแปดพันสี่สิบนะครับ ไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมให้มันดูดไปก่อนนะครับประมาณนี้นะ แต่เรากลับเยอะเออเป็นไงโอ้โหว้าวรัวๆเลยเฮ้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 ย เกินไปวะนะ อะไรครับเนี่ยโอ้โหดู ก็โอเคเดี๋ยวจะใช้สูตรเดิมอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับไม่รู้มันจะมาแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคมาดูกันเลยแล้วกันนะครับก็ขอไปหนึ่งเหมือนเดิมนะครับนะไปแค่สองรอบนะ แล้วก็ไปเบ็ดกลางๆนะครับสักหนึ่งรอบเออมามาดูกันเลยนะครับผม อ่ะว้าวไปแล้วหนึ่งนะครับ ว้าวไปแล้วสองเพราะว่ามันอยากกินเราดอกหนักๆนะทุกคนนะ ก็ไปสองร้อยนะครับหนึ่งรอบ อ้าวเรื่องนะครับนะมา เดี๋ยวขอซื้อไปซ้ำนะครับที่เบสนะสิบนะครับผมอ่ามาสองพันห้าร้อยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะเออ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นนะ <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราจัดแบบเต็มคาราเบลอยู่แล้วนะครับนี่เป็นไงดอกนี้สวยงามครับ ปั๊บก็ไปเจ็ดร้อยยี่เนี่ยครับผมเอาเรื่องเป็นยังไงเป็นยังไงเหลืออีกสี่รอบนะครับนะตัวคูณน้อยมากเลยนะ หรือว่าจะโดนนะครับไม้นี้ นี่เป็นไง เอาสวยครับไหลไปอุ้ยสามร้อยกว่าเลย นี่เป็นไงพันสี่นะครับเหลืออีกสองไม้นะทุกคนนะ นี่เก้าร้อยนะครับหน้าแดงโอ้โหอะไรกับเนี่ย โจะเข้าไปนะครับเฮ้ยไม้นี้ไม่โดนนะทุกคนนะนี่เป็นไงเออ โอ้โหนึกว่าจะโดนซะแล้วนะครับผม อ่ะจบกันไปที่เท่าไหร่ สามพันหนึ่งร้อยสิบห้า นะวัยรุ่นนะโอ้โห รอดหวุดหวิดนะครับนะ อ่ะจัดไปอีกไม้นึงแล้วกันนะครับ สองพันห้าร้อย นะ จัดกันต่อนะครับไม่รอแล้วนะเออ ปั๊บก็ไปนะครับรอบนี้เฮ้ยได้มา scatter นะครับวัยรุ่นเอาเรื่องนะครับนะ มาดูกันเลยนะครับสำหรับห้า scatter นะครับผม ก็สิบสองหมุนนะครับมาไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเฮ้ย ซ้อนมาสิ โอ้โหดอกนี้โคตรสวยเลยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ตัวคูณน้อยมากเลยนะแต่โอกาสซ้อนเอามาเฉยเป็นไงโอกาสซ้อนสูงบอกแล้ว เฮ้ยเต็มกาลาเบลเฮ้ย <coughs> มาแต่ดอกโคตรสวยเลยนะ <coughs> เฮ้ยบาปก็ไปแปดพันกว่า เต็มกาลาเบล ไม่ต้องพูดเยอะนะครับแตกหมื่น <laughs> แล้วได้ free spin ซ้อนด้วยนะ ฟรีในฟรีซ้อนด้วยนะครับผมวัยรุ่นนะ ของแท้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับถือว่าโอ้โหมาแบบ <coughs> สุดจริงๆนะครับก็อย่าลืมนะใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี ก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมอ่ะไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหได้มาอีก โอ้โหรวมเป็นยี่สิบหมุนนะครับวัยรุ่นเอาเรื่อง ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ จัดแบบเต็มคาราเบล ขอสวยๆนะ ว้าวรัวๆเลยนะครับผม อ่ะโอเคสวยงามครับผม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะอ่ะไปดูกันต่อนะครับหมุนเหลือเฟือนะ หมุนเหลือๆนะ แต่ว่าวเยอะเหลือเกินนะครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย เอาแล้วไงวัยรุ่น เอาแล้วไง เหมือนจะเริ่มว่าวเยอะเออสวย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 คูณมันเยอะนะ คูณมันเยอะนะทุกคนนะโอ้โหมาดอกไม่ต้องไม่ต้องใหญ่นะครับมันก็ได้สูงเพราะว่าตัวคูณมันสูงเออ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับวัยรุ่น โอเคนะครับผมอ้าวสวยงามครับเต็มคาราเบลอีกแล้วนะครับผม เอาเรื่องนะครับนะเต็มคาราเบลนะครับโอ้โห โคตรสุดเลยนะคลิปนี้เอา มาเซยนะครับมาเซยก็เรียกมาเซยนะครับนะ <laughs> อ่าโอเค ก็เจาะกลับมาที่หนึ่งหมื่นเอ้ยสองเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้านะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับนะ ก็โอเควัยรุ่นไม่ไปต่อแน่นอนนะครับบวกสองหมื่นกว่านะครับนะเออ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ